เดินทางมาเต่างอยนะคะ บ่มีหม่องจอดรถพี่น้องตะพัดจินตลาพุทธลาบก็ลุงพ้นป้าแตนมานี่ บ่มีหม่องจอดค่ะบ่มีหม่องจอดเลยค่ะ บ่รู้ว่าเขาจะได้ลงบ่มื้อนี่
เนียนติ๊ก
เต็มค่ะเต็ม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งจังหวัดสกลนครเด้อ เต็มค่ะ คุณนะคุณ คนมากมายหลายตาเด้อ จากอุบลราชธานี คนหลายขนาดพี่น้อง ผ่านจุดคัดกรองนะคะ
ของใหม่นะคะเนี่ย
โอ้มีผู้ใหญ่ใจดีให้ผ้าแมสยายซ่านะคะ
หาดใหญ่นะครับ
ขอบคุณ
ครอบครัว
โอ้มียิงวัดไข้ด้วยนะจ๊ะใครจะมาท่องเที่ยว
มัดไข่ก็คัดกรองด้วย
เอายิงค่ะจะยิง
นี่
<laughs> ไปละค่ะไปละค่ะ มี ลอตเตอรี่ด้วยนะคะ แนวขายกระไหลด้วยพี่น้องเออ เต่างอยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ให้แมสด้วยนะคะ ของซื้อของขายหลายเด้อ โอ้ยคนไหม ลอตเตอรี่ก็หลายคัก
คุณจรัญโส
โอ้ลอตเตอรี่
นะครับอันนี้ก็อ่าน
เป็นแถวเลย
นครศรีอยุธยานะครับหนึ่งร้อยบาทขอโมทนาสาธุบุญ
เยอะแยะค่ะเยอะแยะเมืองท่องเที่ยว
คุณทองดี
เต่างอยนะคะผู้ใดอยากเสี่ยงดวงมาเด้อ
ท้องโตนะครับนางสมจิต สมจินตนานะครับอันนี้ วันที่ห้าสิบเจ็ด
โอ้จะเลื่อนขึ้นเก่าเด้อค่ะเด้อ มาแตะเกาบ่มีคนหลายปานนี้
สามกอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับร่วมเป็นเจ้าภาพยี่สิบบาท
โอ้เอ็ดไม้ตัวนี้ รอบบริเวณข้างๆเอ็ดไม้เบิดพี่น้อง ของทำบุญทำทานเด้อทาง อย่างนี้คือหลายเด้อโอ้ทั่ว
ที่
เตาค่ะเตา
ยี่สิบบาท
โอ้มีการปลูกบัว
นางสาวสมใจ
พัฒนาขึ้นมาหลายค่ะพัฒนาขึ้นมาหลาย
นางสมศรีนะครับ
มีการปลูกบัว เฮ็ดสาบัวโอ้เป็นตะอยู่
สมโชติ สถิต
เตาสารพัดเตาเด้อ
ที่
เบิ่งใกล้ๆค่ะเบิ่งใกล้ๆเตาสารพัดเตา
ห้าทับสองหมู่ที่สามนะครับ
อยู่ทางข้างมีสาบัวมีอย่างเรียบร้อย
โอโพ นะครับสาคอเสนา
เตาเงินเตาทองเตาคำเตาไร่เตาหยังมีเบิด
การยุทธยานะครับยี่สิบบาท
พระองค์พญานาคเล่นน้ำโอ้เป็นตะเบิ่งครับ
พัฒนาสาธุ นางสาวสุพนัทนะครับ นางสาวสำเริง โคตรสวัสดิ์โคตรสถิตนะครับ วัดโพโพ
คนนี่หลายบักคักเด้อค่ะคนบักหลายคัก
สาครนะครับเสนานะครับจังหวัด อยุธยานะครับยี่สิบบาทนะครับ พัฒนาสาธุบุญ ร้อยตำรวจเอก
อันนี้คือฝั่งน้ำนะจ๊ะฝั่งน้ำเต่างอยเด้อ
จากอำเภอ วานอนนะครับจากวานอนนะครับให้ไปรับบัตรประชาชนนะครับอยู่
ที่ป่าโอ้
จุดคัดกรองนะครับที่อสมคัดกรองทางเข้ามานะครับอันนี้คือลืมบัตรประชาชนไว้นะครับก็ให้ไปรับเอา
ป่าเขาเจ้ามาปล่อย มีสะพานด้วยนะคะสะพานแขวน
จุดที่คัดกรองเด้อเด็กชาย
สะพานแขวนที่งามอันนี้คือเขาเอ็ดใหม่
วัฒน์
ตอนยายสามารถรอบสองรอบแรกก็ท่าละมี
พิมาศ พี่น้องลูกหลานอยู่ไหนกับไป
อันนี้มีแล้วนะคะอันนี้ย่างขามระวัง
ติดตามมาเด้อ
แม่น้ำพุ่ง แม่น้ำพุ่งคือว่าสิล่ะ โอ้ก็จังก่อสร้าง ฝั่งข้างในเป็นวัดฝั่งข้างนี้เป็น
กับแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับให้กับลูกหลาน
เตา ล้านไอ้ล้านเตาง่อยข้างเป็นวัดเขาเจ้าเอ็ดสะพานเชื่อมต่อกัน
ชนวัฒน์ เองนะครับบ้านเลขที่สี่สามทับเจ็ด
สะพานแขวนนะจ๊ะงามงาม
ที่สอง
เพิ่งจะมียายสามารอบนี้มีมาตะเกายายสามาสองสามรอบแล้วมี
ยี่สิบบาทขอพัฒนาสาธุบุญ
ถ้าขึ้นน้ำเพิ่งก็จะมี
คุณไพรัตน์นะครับยุพานะครับ
องค์พญานาคสอง
คุณยุพา พรการจนกุลนะครับบ้านเลขที่ยี่สิบสามทับสองหมู่ที่ห้า
ไอ้พันมามาเด้อค่ะเด้อมาเที่ยวเด้ อ
ตำบล
อันนี้ก็ที่รับบริจาคนะคะ
ต้นตาลนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับ ยี่สิบบาทขอโมทนาสาธุบุญ คุณสุภารัตน์นะครับธนวิทย์ของครอบครัวนะครับ บ้านเลขที่ หกสิบหมู่ที่เก้านะครับ
มอง เข้ารบมองกราบมีสองข้างค่ะ
โอ เสนาพระนครศรีอยุธยา
คนในหลายคักเด้อมื้อนี้เสาร์อาทิตย์หลายๆคัก
คุณยุวดีกำลัง กำลังมากคุณสมบัตินะครับ
พญาเต่างอยพศ
สุมาล
สองห้าห้าห้า
ี พศ สุภตา
อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครเอ้า
พัตตาพัตตา
เต่างอยขึ้นสกลเลย
พาราพิ โพธิกุล
คือมองขายบืดนะคะเด้อลอตเตอรี่ก็มี สิ่งปลูกสร้างจักสานเสื้อผ้าหมอห้อม โอ้ทางนั้นมะพร้าว ออกมาทางนี้คือทางหลังนะคะทางหลังเต่านะจ๊ะ บัวนะมีบัวลายบัวงามครับมีป่าพร้อมโอ้เขาเจ้า
สองเก้าสี่
อยู่ลมชมเย็นมีน้ำตกน้ำเต็ก
พี่น้องมาจากเชียงใหม่ก็ได้มาเปิดประตู
มาทั่วประเทศ
บาท
เชียงใหม่เชียงราย
สาธุบุญ
ภาคใต้ภาคอย่างก็มาเบิดมี ของที่ระลึกมากมายเด้อ โอ้มีเสื้อเต่างอยพร้อม
มาลอด
เสียงเซมซี
สีม่วงเลย สดใสนะครับ อันนี้เที่ยวปันทุกกับอสมนะครับอสมได้มาเที่ยวมาเปิดหูเปิดตา
โอ้เสียงดวง
เราพักค่ำที่โอกาสมาไหว้ปู่พญาเต่านะครับเชิญชวนมาร่วมนะครับอันนี้ทำบุญทานร่วมกันนะครับมาร่วมสร้างสะพานบุญนะครับสะพานที่เราศึกษาจาก ปู่พญาเต่าไปสู่พระธาตุนะครับพระธาตุเจดีย์กัสสปะพระเจ้า
เสียงดวงนะคะเสียงดวง
ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงต้อง ขอแรงศรัทธาจากพี่น้องเราล่ะนะครับทั่วสารทิศนะครับ มาช่วยกันนะครับมาร่วมกันสร้าง มาช่วยให้ได้บุญได้ทานได้กุศลนำกันนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกัน นะครับเอาบุญเอากุศลร่วมนะครับ
โอ้ย ขอเพิ่นไปแล้วสิ
ส่วนตัวเลยสิมาน้ำพ่อแบบ
มาถึงแล้วก็เรียนเชิญนะครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ลุ้นโชคเยอะแยะนะคะยายซ่ามาแล้วได้มาแล้วเด้อ ได้มาแล้วนะจ๊ะ สามเก้าหกนะคะมองไปทำบุญ โอ้มีหมองไทยรูปด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสิมา มีหมองมีลำน้ำพุง สะพานแขวนเด้อกลางคืนก็มีไฟมีฟืนงาม มีหมองไทยรูปลำเด้อ โอ้มีคอควายเข้านาคน ฟันเลี่ยมบ้าน ของล่างมือล่าง อ๋อมีสะพานแขวนนะคะ อันนี้คือจังนอนในห้องน้ำบ่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเด้อ สะพานเขาเปิดใส่หรือบนเนาะ โอ้คนยังไปยังมาแล้ว มาแล้วจ้า บ่ยัง
โอ้ยมันกล้าไปเพราะสีสมองว่าสั่นนอนแล้วนอนเล่า โอ้หมา
อันนี้ก็เป็นรุ่นโชคมากเขาไปทำบุญลงทานมา
อืม
ก็เลยซื้อ เอ้าคนละสีบ่เลย
เอา
คนละอันบ่
คือได้ตรงๆครับแต่ยาย
เลยไปเตา
สาม
ทำบุญร่วมชาติทำบาปร่วมขัน อันนี้ก็บ่มีเขาเขากันไหม
เออเข้าไปเขา
บัดบัดนี้มีผู้ใหญ่ใจดีให้
เจ้าเนี่ยก็ได้ใจดีเนาะ
อันนี้ก็แม่นเด้อ
อืม
เดี๋ยวปลดหนี้ให้เด้าฟ้า
โอ้ยสาธุในทอดยังโยยิงยิงเด้ออืมจักล้านแล้ว
เลขเจนี่เลขเจ
ฮะ
เลขเจ
แปดสี่
เลขเจนะเลขเจนะเลขเจนะ
เอออันสี่แปดบัน
อันนี้ก็เลขเจเลขเจ
เออ
อันนี้ก็เลขเจเลขเจ
เกิน
อันนี้ก็เลขเจเลขเจ
เอออีหยังอ่ะ
สี่แปด
อ๋อ
แปดแปดสี่อ่ะไปจังหวัด
หนึ่งพันสองพันสามพัน
หัวบ่โหด
เอา
สามร้อย
ไปนึงก็มีเด้
สี่ร้อย
อืม
หกเจ็ด
อืม
มาบ่เบิดหลายปานนั้น
แปด
อืม
แปดร้อย
เจ้าอย่ามาพูดเลยพ่อ
เอาไปละร้อยมันบ่
มองหนึ่งหกแล้วก็มองหนึ่งสอง
ก็ไปแปดตัว
สองสองเทีย
หนึ่งสอง
อืม
สาม
เอา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่
ปานนั้นบ่
สิบเจ้าโอนจักบาทเงินอยู่นี่
สองร้อยสองเทียแล้วก็หกร้อยเทียนึง
ก็เป็นสิบใบแล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์สองสองสี่หรือสองสองสอง
เออ หรือจะเป็นสองสองแปด หรือจะเอาแบบไหน
เออ
หรือสองสองสี่
รถมาทั่วประเทศนะยาย
ว้ายสร้างว่าเนาะ
เขาให้
ไปไปไปสิกลับแล้วก็ยังยังอยากเบิ่งอีกอยู่มีหยังดอกยังเขามารักเท่านั้นดอกอะไรนะ
อุ้มไปอุ้มไป
บานซื่นบ่เฮ้ยดอกยัง
มีบ่มีบ่
บ่มีดอกไปรถ
ดอกจังหวะ
ดอกอะไรนะก็จังจะปลูกเลยยาย
ปลูกร้าน
เออ แต่ว่าดอกอันนี้บ่แม่น
ต้นนั้น
ห้ามจอดรถ
ดอกอย่างนี้มันสีสันมันก็งามเลยนะ
ต้องปลูกแล้ว
ส่องนี่หน่อยมันก็บ่เห็นมึงรู้ล่ะแม่งสะพานทำใหม่
พันแขน
สะพานแขน โอ้ยแล้วล่ะประเทศไทยเอ้ย เห็นพ่อยิ้มฮีอุ้ยไม่เห็นดอกยายสอจอด้วย เจ้าก็จะสิไป